สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม ก็วันนี้นะครับคลิปนี้จะมาพูดถึง <coughs> คู่มวยเมื่อคืนนะครับ โอ้โห ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับ เป็นคู่ไฮไลท์ที่ โอ้โห ต้องสุดยอดครับ โอ้โห5 ดาวเลยครับ5 ดาวเลยครับ สุดยอดดีๆสุดยอดจริง ๆ ครับ สุดยอดจริง ๆ ตบมือให้ครับ เป็นคู่มวยเมื่อคืนนะครับเพชรสมบัตินะครับพบกับงูบนเล็กนะครับนักชกกัมพูชากับนักชกไทยนะครับ โอ้โหต้องยกนิ้วให้ของเพชรสมบัตินะครับอู้น้องนี่แข็งแรงจริงครับ โอ้โหกินอะไรมาครับเนี่ยโอ้โหเปิดเกมยกแรกใส่กันเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหผมคู่นี้ก่อนเกมลืมนะครับเพราะว่าไม่ผมไม่ทราบนะครับ คู่นี้โอ้โหพอกรรมการตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับ โอ้โหเพชรสมบัติเปิดเกมใส่เข้าหา เดินต่อยหมัดต่อยหมัดโอ้โหหนึ่งอุบลก็ตั้งรับนะครับ ดูคู่ขี้อยู่ยกแรกยกนะครับ คู่ขี้กันอยู่นะครับโอ้โหสนุกจริงๆครับเพชรสมบัติแข็งแรงจริงๆนะครับ แบบเขาต่อยแบบโอ้โหเดินเข้าหา fighter จริงๆครับโอ้โห entertain สุดยอดครับโอ้โหแข็งแรงมากครับปลายยกสองหนึ่งอุบลเล็กเกือบโอ้โหตั้งรับยืนบล็อกหมัดอย่างเดียวเลยนะครับเพชรสมบัติก็ต่อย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 ไม่หยุดเลยนะครับโอ้โหอยากถามน้องว่าโอ้โหกินอะไรมาครับโอ้แข็งแรงเหลือเกินครับโอ้โหเดินต่อยหมัดฟันศอกโอ้โหพยายามหนึ่งอุบลก็พยายามตั้งรับด้วยการดักเตะต่อยแทงคืนนะครับ แต่ได้รูปร่างสูงกว่านิดนึงด้วย แต่เมื่อคืนนี้เพชรสมบัติแข็งแรงจริงนะครับ แข็งแรงนะครับปลายยกสองนั้นโอ้โหยืนอย่างนี้เลยครับ แล้วก็มาขึ้นมายกสามก็เป็นทางด้านเพชรสมบัตินั้นก็สไตล์เดิมครับ โอ้โหเจ้านี้ฉายานี่ครับต้องบอกเลยครับ โอ้โหควายป่าจริง ๆ ครับ แบบชนิดแบบโอ้โหเดินไม่ให้คู่ต่อสู้หายใจเลยนะโอ้โหเดินแบบยังไงอ่ะออกอาวุธตลอดเลยครับจ้องปังเข้าวงในก็ตีเข่าแรกอาวุธเข่าวงในกับหนึ่งบนเล็กนะครับโอ้โหสนุกจริง ๆ ครับ ก็นี่ครับเป็นปลายยกสามแล้วครับโอ้โหมาต่อยต่อยต่อยหายใจไม่ทันนะครับหนึ่งบนเล็กเพราะว่าหายใจไม่ทันแน่นอน ปิดข้างบนปิดหน้าไว้ก็ต่อยลำตัวป้างป้างป้างเข้าไปอีกโอ้โหแข็งแรงครับพอต่อยลำตัวเปิดลำตัวก็หยุดนั้นชุดนั้นกรรมการต้องหยุดนับเลยนะครับปลายยกสามอ่ะปลายยกสามอ่ะนะครับ ทุกคนเจ้าเพชรสมบัติเนี่ยแข็งแรงนะ แล้วก็มากรรมการก็ให้กลับมาชกต่อนะครับ ก็เพชรสมบัติก็เดินเข้าไปวิ่งต่อยอีกโอ้โหไม่ให้หายใจเลยครับ คู่ต่อสู้ ทนไม่ไหวนะครับเจ้าหนึ่งอุบลนั้นก็ทนไม่ไหวนะครับโอ้โหก็ พ่ายน็อกเลยครับปลายยกที่3นะครับ แพ้น็อกนะครับแพ้ TKO เลยครับโอ้โห เป็นลมเลยครับสลบหายใจไม่ทันนะครับเพราะเจ้าเพชรสมบัติ3ยกนี่โอ้โหออกอาวุธตลอดเลยครับปัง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 เดินเข้าหาเป็นนวมแล้วก็ใช้นวมเปิดนิ้วด้วยนะครับเมื่อคืนนี้โอ้โหนะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดนะครับเพชรสมบัตินะครับต้องยกเครดิตให้นะครับ ก็ยินดีด้วยครับแบบ สุดยอดครับคู่นี้ผมก็ขีดให้เจ้าเพชรสมบัติชนะหน่าก็ถูกอีกแล้วหนึ่งคู่ <laughs> นะครับเมื่อวานนี้ขีดให้เจ้าเพชรสมบัติแต่ยอมรับว่าโอ้โหดุเดือดเร้าใจนะครับคู่นี้นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับ นะครับ อาวุธก็ใส่ แบบไม่ยั้งเลยเจ้าเพชรสมบัติเนี่ยโอ้โหต่อยแบบสุดยอดจริงๆนะ ต้อง โปรโมเตอร์นี่ต้องหาคู่ที่แบบ แข็งแรงแข็งแกร่งสไตล์เหมือนเขาแล้วนะครับสุดยอดนะครับก็ เป็นกำลังใจนะครับให้ผู้แพ้นะครับนักชกไทยของเรานะครับก็ยินดีกับเพชรสมบัตินะครับผมนะ เพชรสมบัตินี่ต้องเจอใครนะครับไฟต่อไปเดี๋ยวเราผมก็จะติดตามต่อไปนะครับว่าโอ้โหเพชรสมบัติแน่นอนจริงๆนะครับกับรายการนี้นะครับ ก็พี่น้องคิดความคิดเห็นยังไงนะคอมเมนต์เหมือนเดิมทุกคนนะขอบคุณที่ให้กำลังใจผมนะครับนะทุกๆคลิปนะครับ FC ผมนะครับครับขอบคุณมากครับผม Sammy สวัสดีครับ